ครับก็สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมทุกคนครับ วันนี้กับผม ก็จะมาสาธิตวิธีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง Honda Click 110 ตัวนี้เป็นตัวคาบูนะครับ ไม่ใช่ตัวหัวฉีดที ก็ระยะทางที่ใช้มาก็ประมาณ คือเราคำนวณเป็นกิโลเมตรไม่ได้เพราะว่า ไมล์มันขาดก็ประมาณสัก 3-4 เดือนครับ นั้นเรามาดู อุปกรณ์ที่สำหรับต้องใช้ในการเปลี่ยนถ่ายวันนี้ครับ ทีนี้เรามาดูอุปกรณ์ที่จะต้องใช้ในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับ ก็จะมีประแจ บล็อกนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีประแจบล็อกก็ใช้ประแจแหวนก็ได้ครับเป็นเบอร์ 17 ก็มีถาดรองน้ำมันเครื่อง แล้วก็น้ำมันเครื่องที่เราจะเปลี่ยนถ่าย วันนี้ผมจะลองใช้ของวาโวลีนดูครับ ก็ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวิธีการ เปลี่ยนถ่ายเลยครับ อันดับแรกเราก็ต้องคลาย ปลั๊กที่เติมรูน้ำมันเครื่อง ออกก่อน เพื่อว่าตอนถ่ายนั้นเราจะให้น้ำมันเครื่องนั้นไหลสะดวกยิ่งขึ้นครับ เราหมุนออกมา คาไว้ก่อนไม่ต้องแกะออก แล้วเราก็มาดูน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องที่อยู่ใต้แข้งเครื่อง ซึ่งมันจะอยู่กับ ใกล้ๆกับขาตั้งกลาง จะเป็น ตัวนี้นะครับ นี่ครับน็อตตัวนี้ใช้ เบอร์ 17 เดี๋ยวกล้องไม่โฟกัส ครับ น็อตเบอร์ 17 นะครับ เอาเจ็บบล็อกมาหมุนทวนเข็มนาฬิกาครับเพื่อให้น็อตมันคลายตัว เมื่อน็อตคลายตัวแล้วเราก็ใช้มือหมุนได้เลยครับ ทำคนเดียวครับอาจจะทุลักทุเลหน่อย ดำปีเลยครับ ที่ตัวน็อตมันจะมีแหวนรองอยู่ด้วยซึ่งครั้งก่อนผมก็ได้ เปลี่ยนแล้วครั้งนี้ผมก็กะว่าจะใช้ตัวเดิมก่อน ค่อยเปลี่ยนรอบหน้าเอาเพราะว่า ดูสภาพแล้วก็ ยังใช้ดีอยู่ยังไม่มีเกิด รอยอะไรหรือว่า ก็โดยรวมก็ใช้ได้อยู่ครับเดี๋ยวเราทำความสะอาดนิดหน่อย ก็มาใส่ใหม่ คราวนี้เรารอให้น้ำมันเครื่องไหลสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้สักประมาณ ครึ่งชั่วโมงครับ เดี๋ยวเรา มาเติมน้ำมันกัน ให้แกไหล ให้หมด รอครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวผมมา ระหว่างที่รอเรามาทำความสะอาดน็อต เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกันก่อน สำหรับเพื่อนที่ จะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมัน ในการขันน็อตผมแนะนำให้ใช้ประแจบล็อกนะครับ เพราะว่าครั้งก่อนนี้ผมเคยใช้ประแจปากตาย จะสังเกตได้เลยว่าหัวของน็อตนั้นจะค่อนข้างจะเยิน มันประแจปากตายมันไม่เหมาะแก่การขันน็อตครับ ถ้าจะให้ดีต้องเป็นประแจแหวนหรือว่าประแจบล็อกดีที่สุด เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดก่อน นี่ครับน็อต ยังใช้ได้อยู่ไม่เป็นไรแหวนก็ ยังใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเรารอให้น้ำมันไหล ให้หมดก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาเติมน้ำมันกันเดี๋ยวเราเอาน็อตไปปิดแล้วก็มาเติมน้ำมันกัน สำหรับน้ำมันที่ผมจะใช้เปลี่ยนถ่ายในวันนี้ก็เป็นของ Valvoline Champ Extra 4AT SAE 10W30 นะครับ โดยตัวก่อนนั้นผมเคยลองใช้ของ บางจาก Forio Fully Synthetic 10W40 ไปคราวนี้ลองเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้บ้าง ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ รอบนี้ยี่ห้อนี้รอบหน้ายี่ห้อหนึ่ง รอบหน้าก็คอยดูว่าจะใช้ยี่ห้ออะไรเดี๋ยวผมจะ นำมารีวิวอีกที โดย ตัวรถของคลิกนี้มัน จะใช้น้ำมัน 0.7 แต่น้ำมันที่ผมสั่งมานี่มันจะเป็นของ เป็น 0.8 ลิตรนะครับเดี๋ยวเราเอาออก100 มิลลิลิตร ก็วิธีการง่ายมากครับ เราเอาขวดกระทิงแดงมา ขวดกระทิงแดงนี้มันจะมีความจุ100 มิลลิลิตรพอดีก็เท่ากับ 0.1 เราตวงออก1ขวด มันก็จะทำให้เหลือ 0.7 ในขวดนี้ ครับ เดี๋ยวเราผมตวงแป๊บหนึ่ง เมื่อเราตวงออกก็จะได้1ขวดพอดี ก็จะทำให้ในขวดนี้เหลือ 0.7 มิลลิลิตรครับเดี๋ยวผมจะเอาปากกามา mark ว่า มันอยู่ที่ขีดนี้เดี๋ยวเราเอาน้ำมันเครื่องที่ถ่ายแล้ว มาเติมลงจะดูว่าน้ำมันเครื่องนั้นแห้งไหม หลังจากเรารอไปประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ก็รู้สึกว่าน้ำมันมันจะ ไม่หยดแล้วครับ เราทำการเอียงรถสักนิดหนึ่งลองดูว่ามันจะออกอีกไหม น่าจะออกจนหมดแล้วครับไม่ไหลแล้ว งั้นเราก็เอาผ้ามาทำความสะอาดสักนิดหนึ่ง เราทำความสะอาด เช็ดมันหน่อย น็อตแหวน เอาใส่กลับไปที่เดิม แล้วก็หมุนเข้า ใช้มือหมุนให้สุดก่อนครับ หมุนเข้าไปให้สุด แล้วก็เอาประแจบล็อกมาขัน เพื่อนๆไม่ต้องขันแน่นมากนะครับ ขันพอตึงมือพอ เพราะว่าขันแน่นเดี๋ยวเกลียวมันจะปีนมันจะเสีย ขันพอตึงมือได้แล้ว จากนั้นเราก็เปิดฝาน้ำมันเครื่องเลยครับ ใช้กรวย แนะนำให้ใช้กรวยนะครับ ถ้าเราไม่ใช้กรวยเดี๋ยวมันจะหกเอา ใช้กรวยดีกว่าแน่นอน นี่พระเอกของเรา ตวงออกไปแล้ว100มิลลิลิตรจะเหลือ 0.7 พอดีก็เทให้หมดเลย น้ำมันทุกหยดมีค่ารอให้หยดให้หมดเลยครับ ผมสั่งซื้อมาจาก Lazada เบ็ดเสร็จรวมค่าส่งก็ประมาณ145 บาท เพื่อนๆคนไหนอยากลองไปใช้ก็สั่งเลยครับทาง Lazada และ Shopee โดยส่วนตัวผมก็เพิ่งใช้เป็นครั้งแรกกัน เดี๋ยวใช้ดียังไงค่อยมารีวิวครับ ได้แล้วมั้ง ทำความสะอาดสักนิดนึง มีเศษฝุ่นเศษอะไรติดอยู่ครับ ปิดฝาให้แน่น ระวังอย่าให้ปีนเกลียวนะครับ นั่นแหละ จากนั้นเราก็ทำการสตาร์ทเครื่องเพื่ออุ่นเครื่องสักประมาณ 2-3 นาทีครับ โดยไม่ต้องเร่งครับ อุ่นเครื่องทิ้งไว้ประมาณ 2-3 นาทีครับ อันนี้เราเอาน้ำมันเครื่องที่เหลือมาเทดู ว่ามันจะได้ตามระดับเดิมหรือไม่ ผมรู้สึกว่ามันจะเกินระดับที่ผมขีดไปครับ อาจเป็นเพราะว่าครั้งก่อนนั้น ผมเติมไป 0.8 เพราะผมไม่ได้ตวงออก ผมไปเติมไป 0.8 แบบเต็มๆ ก็คิดว่าน้ำมันเครื่องไม่น่าจะแห้งเลยครับ ได้ปริมาณขึ้นมา 0.8 เต็ม ก็ถือว่าโดยรวมพอใจ ครั้งก่อนผมใช้โมตุล 10W30 เดี๋ยวรอบนี้มาใช้วาโวลีน ครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้เพื่อนๆ สามารถนำไป ปฏิบัติตามสำหรับมือใหม่ที่ต้องการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเอง ก็ไม่ได้ยากอะไรครับทำตามขั้นตอนเลย ขอบคุณครับ